โอเคก็ เดี๋ยว ทำความสะอาด ในโซนนี้ แล้วก็เอาไปลองกัน ครับก็น่าจะ ได้เรื่องหรือได้เลือด มอมจังเลยมอมจังเลย โอเคพอได้เดี๋ยวเรา ตั้งเครื่องลองก่อน ตั้งเครื่องลองก่อน โอเค เดี๋ยวผมลอง เข้าไป ส่องดูก่อนว่าการ์ดมันใช้งานได้ไหม ก่อนที่จะเอาไปลงเคสครับ โอเค มา ลุย โอเคครับพัดลมก็หมุนดีอยู่นะสภาพ มันหมุนดีเดี๋ยวต้องดูว่ามัน เข้าได้ไหมเดี๋ยวผมขอ เอากล้องนี้ขึ้น เปิดเครื่อง เดี๋ยวดูที่ว่าภาพจะมาไหม ภาพไม่มา แป๊บนึงเอาละ ส่วนใหญ่ผมจะต่อเป็นจอ2เพื่อที่จะเอาไปมองการ์ดก่อน ไม่งั้นมันจะเช็คไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีมาไหม เมเนจดูก่อนเลยว่ามาไหมเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ดีไว้เจออยู่นะ เอาไปไปไปขออย่างเดียวอย่าให้ blue screen ครับ <laughs> 1650 Super ด้วยนะครับ ก็การ์ดนี้ขี้ๆก็ บอกเลยว่ามีหมื่นกว่า นะณเวลานี้นะณเวลานี้ Performance ขึ้นนะครับ ก็โอเคครับ ก็น่าจะโอเคแหละ เดี๋ยวผม restart อีกทีนึงก็น่าจะปิดคลิปได้ครับผมก็เป็นคลิปที่ ใส่ตัว สัญญาณนะครับ เป็นตัว C สัญญาณหลุด restart อีกรอบหนึ่ง นะฮะแล้วรอดู ถ้าการ์ดมันทำงานปกติเนี่ย การเข้าออกโปรแกรมของ Windows เนี่ยหรืออะไรเนี่ยมันจะ smooth มาก มันจะไม่มีการติดขัดค้าง อะไรประมาณนั้นเลยนะ ถ้าการ์ดเราสมบูรณ์ คลิกขวา Task Manager เลยครับ ไม่ต้องอะไรเลยนะฮะ ก็โอเคเจอ NVIDIA ก็โอเคครับ เดี๋ยว ไปลุย ของจริงเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วก็สรุปแล้วนะครับ ก็มาไล่ต่อสายสัญญาณ ที่หายไปนะครับ เหตุผลที่ตัวการ์ดเองไปเสียบกับเครื่องอื่นแล้วมันขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นสายของ Intel นะ chipset เองเนี่ยมันจะมี X1 อยู่แล้วนะครับ คือก็สามารถ ขึ้นได้เลยก็เหมือนผมลองตอนนี้คือมันขึ้นเพราะว่า Riser เองอ่ะมันจะใช้แค่ X1 นะครับ มันขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต่อเข้ากับบอร์ด AMD นะฮะบางบอร์ดมันต้อง detect ทั้ง16 เป็น X16 มันก็เลยไม่เจอสัญญาณนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะแคปอะไรก็ เจอกันคลิปหน้าครับ